ถือติดตัวมาด้วยนะคะ ที่มีฟองน้ำนะลูก อ้าวเข้าแถวเลย สองแถวแล้วอ่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนแป๊บหนึ่งลูก อย่าลืมถือที่มีฟองน้ำติดตัวมาด้วยนะลูก ถือมาด้วยนะ มาเลยค่ะ มาที่หลังต่อหลังได้เลย เก่งมาก อ่าโอเค อ่าเดินตามมาได้เลยค่ะ หนูน้อยสามตัวเดินมาได้เลยลูกสามคนไม่ใช่สามตัวสามคน
น้ำมันอุโมงค์
เอาอุโมงค์มาเล
น้ำมันอุโมงค์ต้นไม้
ย อ้าวมองไปข้างบนสิลูกรู้ไหมว่ามันคือรูปอะไร
อุโมงค์ใบไม้
มาเลยค่ะ รู้ไหมว่ามันคือรูปอะไร
องุ่น องุ่น
องุ่นเหรอองุ่นสีอะไรลูก สีม่วงนี้ใช่สีม่วงไหม ไม่ใช่แสดงว่าไม่ใช่องุ่น
แตงกวา
แตงกวาไม่ใช่ อันนี้มันคือ
มะระ
มะระไม่ใช่ลูกเกือบแล้วเกือบแล้ว อันนี้คือบวบนะคะ บวบเหลี่ยมนะคะ เราจับได้เลยนะคะ เราจับได้เลย แต่ว่าอย่าเด็ดลงมานะลูก ลองจับได้เลย ใกล้ๆตัว
นี่
อ่า เป็นยังไงเราจับได้เลยนะคะ อ่าโอเค ใครจับแล้วเดินออกมาได้เลย อ่าเดินออกมาได้เลยลูก
ว่า
มาเลยมาเลย ป่าเข้าอุโมงค์ที่สอง
อุโมงค์ที่
เป็นต้นเดียวกันเลย คือต้นอะไรนะ อ้าวมาเลย อุโมงค์ต่อไป
มาละ
มันคือมะระโอ้โหเก่งมากมะระมีรสอะไรลูก
มาละมาละ เขียว
ผม
ขมลูกขมนะคะ ซุ้มนี้อุโมงค์นี้นะคะ จะเป็นมะระนะคะ มีรสขมนะคะ ลองจับได้เลย แต่อย่าเด็ดลงมานะลูก ลองจับได้เลยนะคะ
ทำไมมันมีสองสีอ่ะ
อ่า
อันนี้จะเน่า
อ่าใช่ลูกนั้นแก่เกินแล้วนะคะเอาเดินออกมาเลย ลองจับได้เลยนะ อย่าแต่อย่าเพิ่งเด็ดนะลูก
อุโมงค์ที่
มาอุโมงค์ต่อไป
อุโมงค์ที่สี่
มีใครเห็นแล้วบ้าง
No.
ไหนอ่ะ
มีใครเห็นแล้วบ้าง มันคือต้นอะไรเอ่ย
ไหน
มันคือต้นอะไร มีใครเห็นแล้ว เห็นไหมเห็นไหมยาวๆ เขียวๆเลย มันคือ
ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว
มันคือ
ถั่วยาว
ถั่วฝักยาวเก่งมากนะคะ ลองจับได้เลย อย่าเพิ่งเด็ดลงมานะ ใครเด็ดลงมาเดี๋ยวพี่ให้ทานให้หมดเลยนะคะ โอเค
ไหนอ่ะ คุณยายกินกับส้มตำ
เอามาเลยเดินออกมาได้เลย
ใช่ปะ
อ่ะเมื่อกี้เราเดินผ่านต้นอะไรมาบ้างลูก ต้นแรกคือต้น
ภาคเสียง
ฮะ คืออะไรเหลี่ยมๆ ต้นแรกคือต้นอะไรนะลืมไปยัง
ปวดเหลี่ยม
บวบเหลี่ยมต้นที่สองคือต้น
มาละ
มะ
มะระ
มะระนะคะ แล้วก็ส่วนต้นที่สามคือต้น
ถั่ว
ถั่ว
ถั่วฝัก
ถั่วอะไรเอ่ย
ถั่วฝักยาว
ปาก
ถั่วฝักอะไรเอ่ย
ฝักยาว
ปากยาว
ฝักยาว <laughs> ถั่วฝักยาวนะคะ โอเค อ่ะทีนี้แวะตรงนี้นิดนึงนะคะ วันนี้เราจะได้ปลูกต้นไม้กลับบ้านคนละหนึ่งต้น ซึ่งมีให้เลือกสองต้นก็คือมีพริกกับมีมะเขือเทศนะคะใครอยากปลูกมะเขือเทศนะลูกเวลาต้นโตจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่จะเห็นลูกนะคะ แต่ว่าเป็นลูกเล็กนะคะ เป็นมะเขือเทศลูกเล็กแบบนี้นะ ถ้าใครเลือกมะเขือเทศเป็นแบบนี้เลยตอนโต ส่วนถ้าใครเลือกต้นพริกนะคะ พอโตปุ๊บจะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะแต่อย่าไปจับผลนะลูกอย่าไปจับนะเดี๋ยวโดนตาเดี๋ยวเข้าตานะคะ
อันเนี้ย
โอเคมา
อันเนี้ยคุณยายเอาไปทำกับข้าวได้
เดินตามมาได้เลย
ไม่อยากปลูกต้นนี้
ได้
ชอบค่ะนี่ปลาชอบกินไหม
อ้าวทีนี้มาดูต้นนี้นิดนึงมีใครรู้จักไหมเอ่ย มีใครเคยเห็นลูกแบบนี้ไหม
มะเขือเทศ
มะเขือเทศสีอะไรเอ่ย
สีขาว
ฮะ
สีขาว
มะเขือเทศที่สุกแล้วสีอะไรสีแดงนี่ใช่สีแดงไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่แสดงว่าใช้มะเขือเทศไหมลูก
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้จะเป็นมะเหมือนกัน แต่เป็นมะเขือเปราะ รู้ไหมว่าทำไมถึงเรียกว่ามะเขือเปราะ เพราะว่าเวลากัดไปเนี่ยมันจะดังเปาะแบบนี้เลย มีใครอยากลองให้เพื่อนบ้าง มีใครกัดให้เพื่อนฟัง
นี่เสียงอะไร
โอ้ย
เอาคุณกำพูคนแรกแล้วกันเนาะอ่ะ
โอ้ย
ลองดู กัดเลย
โอ้ย
ให้ดังเปาะเลย
คือเวกา
ไม่กล้าตายแล้ว เอาเปลี่ยนคอนอ่ะ ลองดู อ่า ได้ยินไหมข้างหลังได้ยินไหมไม่ได้ยินเดี๋ยวพี่เด็ดให้อีกลูกหนึ่ง <laughs> ไม่เคี้ยวเหรอลูก อีกลูกหนึ่ง
มันจะหัก
เดี๋ยวนะ
มันจะหัก
ฟันจะหักเหรอลูก แข็งมากเลยใช่ไหม
กล้าไม่ใช่ ไม่กล้ากล้านิดนึง
<laughs> อ่ะลองดู
หนู
เอาอีกเหรออ่ะ
หนูหนู อันนี้ น้องตาไม่เอา
อืมเคี้ยวเลย อร่อยมะ อร่อยใช่ไหม อร่อยไม่เอาคืนแล้ว
โอ้
โอเค อ่ะพอแล้วค่ะ
อยากลองอ่ะ
โอเค มามามาพอแล้วพอแล้วไปเลยไปปลูกต้นไม้กันดีกว่า
ป๊าเด็ดให้
ไม่
อ่ะมาเลยค่ะเดินเขาร่มมาเลย
พริก
อ่าทีนี้ที่บอกว่ามีอยู่สองชนิดที่เราจะปลูกกันก็คือมีมะเขือเทศอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีพริกอยู่ด้านนี้นะ เลือกปลูกได้เลยว่าอยากปลูกต้นไหนนะคะ เดี๋ยวจะมีพี่ๆเนี่ยฉีกถุงดำให้นะลูก
นี่ นี่
เอาปลูกต้นไหนประจำที่เลย
นี่
อันนี้พริก อันนี้มะเขือเทศนะคะ ประจำที่ได้เลยอ่ะมะเขือเทศประจำที่มะเขือเทศได้เลยอ่ะใครปลูกพริกมาอยู่ด้านนี้เลยนะคะ
มามาทางนี้ลูก มาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ มาอยู่ตรงนี้ มาทางนี้มาทางนี้
โอเค
เออ
อ่ะก่อนอื่นนะคะ วิธีปลูกก็คือเราจะต้องแกะถุงดำออกก่อนนะคะ เดี๋ยวมีที่เจ้าหน้าที่ช่วยแกะถุงดำออกนะลูก แล้วก็เอาใส่ลงในนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ดินให้เต็มแค่นั้นเองเสร็จแล้วนะอ่ะลงมือปลูกได้เลยนะคะ
ปลูกพริกใช่ไหมลูก ต้นอะไรลูก
แองจี้
แล้วก็พริกหรือมะเขือเทศครับ
มา
หยิบดินใส่เลย เอาพริกเหมือนกันใช่ไหมคะเอาหนูหยิบเลยลูก
ใส่ใส่ไม่ต้องกลัวเปื้อนลูก
ไม่ต้องกลัวเปื้อนลูก
ตรงตรงเก่งมากว่าเก่งมาก
เด็กๆใส่ดินให้เต็มเลยนะคะ พยายามตั้งต้นให้ตรงๆนิดนึง
ใส่เบาๆลูกไม่ต้องรีบ
ดินหยิบได้เลยนะ ดินเราผสมใบไม้นะคะ ไม่มีมูลสัตว์นะคะ หยิบได้เลยใครปลูกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมารดน้ำด้านนี้ได้เลยนะคะ
ขยับมาตรงนี้ก็ได้ลูกขยับมาขยับมาให้เพื่อนๆเอออ่ะขยับมาน้องกันขยับมาลูก
ใครปลูกเสร็จแล้วนะคะ มารดน้ำด้านนี้ได้เลยนะคะ
เริ่มหนัก
ได้แล้วได้เลยลูก
เสร็จแล้วหนักแล้ว
โอ้โห ยังหลวมอยู่เลยลูก
เดี๋ยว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 ตรงนี้ยังเป็นรูอยู่ใส่ดินให้เต็มครับเอาอีกเอาอีกกดลงไปเลย
ใส่ให้เต็มเลยครับ ใส่ให้เต็มแก้วเลยลูก
หนักหนัก
ใครปลูกเสร็จแล้วนะคะ มารดน้ำด้านนี้ได้เลยนะคะ ใส่ดินให้เต็มนิดนึงนะคะ
เพราะว่ามันยืนนี่ อันนี้ของวาวาเหรอคะ แล้วมันทำไมเองไม่ตั้ง กดดินใหม่อะ ค่ะ
อินจี้ทาแค่เนี้ยเหรอ
<laughs>
ท่าแบบว่า ขำๆท่าขำๆกระจุ่มกระจิ๋มน่ารักจัง
กลัวไม่ทันเพื่อน กลัวไม่ทันเพื่อน
เป็นคนมีศิลปะในหัวใจ พ่อบอกว่า อ๋อ งั้นแองจี้